ศาลาวัดเก่า ลมพัดอืดอาด กลางคืนเงียบจนเหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ ต้าอาสาช่วยเฝ้าศพ เพราะชาวบ้านไม่มีใครอยากมา ศพนี้เป็นคนแปลกหน้า ไม่มีญาติ ไม่มีคนรู้จัก แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้ บนศาลามีเพียงโลงไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางเงามืด ใต้แสงไฟสลัว มีแค่เขาและศพในโลง ตี 2ลมเย็นเริ่มพัดผิดปกติ ไฟกระพริบ ต้านั่งหาว แต่รู้สึกเหมือนมีคนยืนมองอยู่ข้างหลัง หันไปไม่มีใคร กลับมานั่งต่อ คลืด เสียงไม้เสียดสีกับพื้น ดังจากข้างโลง เขาลุกขึ้นช้าๆ แล้วเห็นเงารูปร่างคน ยืนข้างโลงนิ่งสนิท ทั้งที่บนศาลามีเขาคนเดียว ต้าเรียก ใครนะ เงาไม่ขยับ แต่ค่อยๆเงยหน้า แสงไฟกระทบ เผยให้เห็นใบหน้าซีดขาวแบบศพ ศพยืนอยู่ข้างโลงตัวเอง มันไม่ได้เดินออกมา แต่มันโผล่มาจากความมืด เหมือนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก ต้าเริ่มสวดมนต์เสียงสั่น แต่ศพค่อยๆหันมาช้าๆ สบตาตรงๆ ดวงตานั้นว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความโกรธและความเสียใจ ศพไม่ได้ต้องการคำสวด มันกำลังรอใครบางคน และถ้าคนคนนั้นไม่มา มันจะพาใครก็ได้ไปแทน